ครับผมมาบนดอยนะมาเห็นเขาแต่งชุดอาคานะเดี๋ยวจะลองสอบถามว่า มาอาคาจากบ้านไหนนะฮะ อันนี้ชุดอาคามันก็เนาะ ชุดอย่างไร อาคา จะฟ้อนรำเพลงอย่างนี้รำหรือยังฟ้อนหรือยัง รำหรือยังได้แสดงหรือยัง อ๋อยังไม่ได้แสดงเหรอ รำชุดอะไร
กระบอกไม้ไผ่
เรียกว่าต้อง ครับผมตรงนี้เรียกว่ากระบอกไม้ไผ่นะเขาใส่น้ำ ใช้เวลาเขาไป ใส่น้ำนะผม เรียกว่าต้องไม้ไผ่นะเคยเห็น จากที่ไหนนี่จากบ้านไหนเนี่ย ฮะ บ้านต้นม่วงเนาะอ๋อมากี่คนเอ่ย
20
20 กว่าคนยังไม่ได้แสดงเหรอ
ยังค่ะรอ
แล้วเขาเอ๊ะเมื่อวันกลางคืนมาแสดงหรือเปล่าเห็นเวทีไม่เห็นมา
วันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกเนาะ อ๋ออาคาบ้านต้นม่วงนะครับผม ก็ชุดอาคา เรียกว่า <coughs> ชุดท้องถิ่นนะฮะ ตอนนี้จะเป็นกลองนะผม ลำเรียกว่าลำ กระทงไม้ไผ่เราเห็นอยู่นะครับผม ลำกระทงไม้ไผ่นะเดี๋ยวจะได้เห็นการแสดงของเขานะอาคา ตรงนี้เป็นบนดอยนะครับผมดอยก่อวันนะมีการแสดงหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับผมมีทั้ง ลาหูนะฮะมูเซอร์อาคาแล้วก็เป็นมงนะไทยใหญ่ไทยลื้อไทยขืนเยอะแยะมากมายตรงนี้เป็นชนเผ่าอาคานะครับผม ครับผมจะดูต่อนะฮะ